ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับ อ่ะนะครับคลิปนี้ก็มาอ่ารีวิวอีกแล้วนะครับผมนี่ ซื้อของมารีวิวอีกแล้วนะครับผมอ่ะเป็นหยังกะมาแกะกันเลยนะครับ นี่เนาะ ตรงนี้อาจจะเห็นอ่าการรีวิวของบ่อยนะครับผมอ่าซื้อของมารีวิวเนาะ นะครับไปเฮ็ดควบคู่กันไปนะครับกับการทำรถเนาะ นะครับ นะครับ แกะยากนิดนึงนะครับผม นี่เนาะ นี่นะครับผมอ่านี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับจากตัวยังละตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับอ่ะหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับเออเนาะ นี่นะครับ นี่คือลักษณะกล่องนะครับนี่กล่องแบบนี้นะครับ บ่รู้ว่าอ่านว่าหยังโบโบอิหยังสักอย่างนี่แหละนะครับนะครับ เบอร์สี่พันนะครับผม นะครับเอามาตกหยังกระดอกกระเดียแทะเบอร์ใหญ่แทะนะครับอ่า นี่นะครับ ถามว่าเบอร์สี่พันใหญ่บ่ เนี่ย นะครับมันก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเด้นะครับเบอร์สี่พันนะ นะครับ เป็นหยังเวเวลาเขาเอามาใส่เขาคือเอามาใส่ตะสาย นี่นะครับหมุนลื่นเลยนะครับผม นี่นะครับเออเนาะ ล็อกอะโอเคอยู่นะครับการลงการการล็อกเนาะ นี่นะครับการล็อกนะครับ อืม นี่ครับ หาหาจุดสองต่อหนึ่งนะครับผม นี่นะครับอ่ากับเบอร์สี่พันนะครับ อ่ะเสียงนะครับผมกิ๊กกิ๊กเสียงนะครับ นะครับก็โอเคอยู่เสียงเสียงดีอยู่นะนะครับผม นะครับก็โอเคอยู่นะครับ ลื่นความลื่นก็โอเคนะครับในราคาแบบ ร้อยกว่าบาทนะครับผมเออเนาะถามว่าสวยงามบ่ก็สวยแหละนะครับ นะครับ มานี่นะครับเบอร์สี่พันมันก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกเนาะนะครับ อ่ะต่อมานะครับเป็นอ่า สายนะครับผม เป็นสาย เนาะ นี่นะครับเป็นของอ่าโซกายิลังเหมือนเดิมนะครับ รอกอ่าสายจีนนะครับผม นี่เนาะสายจีนนะครับ นี่นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นอ่า ใส่ละนี่นะครับผม ศูนย์จุดสองหก เนาะน่าจะเป็น พี่สองมั้งนะครับเนาะผมก็บ่ค่อย อ่ากับเรื่องนี้นะครับเออน่าจะเป็นพี่สองบ่สองกับสองเครื่องนี่แหละนะครับ บางคนว่าเอาเส้นใหญ่เอารอกใหญ่หยังมากกระดอกกระเดียแท้นะครับ เอามาตกของใหญ่นะครับปลาบ่บ่นะครับ ขอนไม้ <laughs> เออนะครับขอนขอนไม้ลากขอนไม้นะครับ เนาะปลาบ่มานนะครับมานแต่ขอนไม้อยู่ใต้น้ำนะครับ นี่นะครับก็โอเคนะครับก็ไปหาซื้อ อ่า มาใส่กันได้นะครับผมนี่นะครับ ราคาถูกๆนะครับผมเนาะ ปลาตีแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับบ่ต้องลีลาคือผู้อื่นดอก เนาะบ่ต้องลีลาส่งศอกส่งสายนะครับวาดแล้วก็ดึงลากขึ้นมาเลย นะครับเบอร์ใหญ่แบบนี้นะครับ อ่ะก็โอเคนะครับกลับไปซื้อกันได้นะครับผม นี่ก็ไปหาซื้อเบิ่งกันได้นะครับถูกมากซุมื้อนี้นะครับรอก นะครับอ่ะขอบคุณที่รับชมนะครับผม